สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นเจ้าตัวของ BFT SSS 02-1 นะครับผมเป็นSpecial Deck Series นะ ของชิน Buddyfight นั่นแหละ ก็ชุดนี้เนี่ยเขาผลิตมา 3 เวอร์ก็คือเป็น Dragon คาตานาแล้วก็ Magic นะ ของสายของกาก้าเลยนะ ผมก็มองว่ามันค่อนข้างจะเก่งเลยนะ อยู่แต่ว่าถ้ารอของเสริมอนาคตมาเนี่ยมันจะโคตรเก่งเลยนะ ก็ในนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็มีจุดมีเป็นกล่องมีเหมือนเขาแถมสนามให้ด้วยนะ แต่เราขอไม่แกะนะ สนามให้หลังกล่องก็เป็นมาดี จุ๊บมาดูกันเลยนะว่าได้มีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นก็ขอสุ่มหลังกล่องก่อนนะว่าผมจะได้อะไร เพราะว่าส่วนตัวนี้ผมอยากได้เจ้าตัวของชินกาแกนโทพนิชเชอร์มากว่า เพราะว่าชินกาแกนโทพนิชเชอร์มันฟลอยแล้วมันสวยมากๆเลย ก็มันเหมือนจะมีฟอยทั้งหมดกี่แบบนะ3แบบน่าจะมีกาแกนทัวพนิชชินกาแกนทัวพนิชเชอร์กาแกนทัวดากอนแล้วก็เป็นไอตัวกาแกนทัวดากอนร่างใหม่เนี่ย เดี๋ยวมาสุ่มก่อนเลยเนาะ เจอจึ๊บอันนี้ได้เป็นเจ้าตัวของกาแกนทัวดราก้อนนะเวอร์ชันแบบฟลอยนะจ๊ะ ก็ art นี้ผมมองว่ามันยังไม่สวยพอนะ art เก่ามันดูเท่กว่านะทำไมต้องได้ตัวนี้ อยากได้ชินกาแกนทัวพนิชเชอร์มากกว่า หน้ากล่องให้เป็นกาแกนทัวดราก้อนเทมเพสโหมดอันนี้ฟอยล์ใบหนึ่งแล้วก็กาแกนทัวดราก้อน4ใช่ไหม4แล้วก็เป็นร่างใหม่นะ อันนี้ก็ร่างใหม่ เป็นตัวใส่แทน TD นะ ก็เสียงคำรามสถานสวรรค์กาแกนทัวดราก้อน ตัวนี้ผมมองว่ามันเก่งดีนะ ก็ตีแล้วมันจั่วมี move แต่มันไม่มี double อันนี้ให้3ใบ อันนี้ Tempest Mode เมื่อกี้2แบบไม่ฟอยเอาให้มา4เหรอ ให้ Tempest Mode มา4เหรอ ดีดีดีต่อไปก็เป็นกาแกนทัวดราก้อน Return Mode ให้ทั้งหมดกี่ใบเนี่ย3ซูทูรุมกาดราก้อน อันนี้ให้เท่าไหร่ อันนี้ให้2เกลการ์ดเรา2อันนี้ให้4อันนี้นินกาแคทแน่นอนเลยไทยากิสุดยอดกาแคทน่ารักดี อันนี้กาด็อกใต้แสงแดดกลางป่าแต่ละตัวสุดยอดกาเบิร์ดผู้ทำทุกอย่างตามใจฉัน อันนี้ผมชอบชื่อมาก กาจอกเทศ หา กาจอกเทศ มันต้องเป็นนกกระจอกเทศ อันนี้กาจอกเทศ แสดงว่ามันต้องกระจอกแน่เลย เมื่อจบการต่อสู้การวันนี้ทำมันดีต้องสองฮิวสองโอ้โห สุดยอด ชอบชื่อมันแบบมันกวนดีอะกาจอกเทศอะ นี่การันอัพนะ ให้กี่ใบเนี่ย การันอัพให้สอง กาไอลิงให้สอง นี่อันนี้การเก่งกาเซเก้นนะฮะ ใช่น่าจะสองใบเนาะใช่สองใบแล้วก็โล่เทพครับโล่เก่งดากอนชิลโล่แห่งเทพยุทธนะ สองใช่ไหมใช่ อันนี้ชินโล่เขียวโอ้ยอ่ะสวยนะนี่ไง ให้กี่ใบสองสามให้สี่โอ้สุดยอด ดาบคู่มังกรเทพกา แอนเทม ว้าวเป็นชื่อที่น่ากลัวเหลือเกิน โอ้ต่อไปเป็นดาบมังกรเทพกาคัตลาส สอง สี่ใบ ต่อไปเป็นชินกาเกนโทเวนเชอร์ สวยนะเนี่ยแบบไม่มีกรอบแบบไม่มีพวกตรงขอบแดงๆเลยเท่เท่เท่ชอบชอบชอบแต่อยากได้แบบฟอยล์อ่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย กาก้าเบลดบลัส ไม้ตายสาม ก็สิ่งแล้วก็สิ่งที่ทุกคนรอคอยครับมันคือแฟลกดากอนเวอร์ที่มียูกะอยู่ นะ <laughs> ผมซื้อมาอย่างละสองกล่องนะ แต่ก็แบบสุ่ม อีกกล่องหนึ่งเนี่ยผมลองสุ่มมาแล้วได้อะไรก็ เดี๋ยว ขึ้นภาพให้ดู แปะ ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ตามภาพเลยครับว่าผมได้อะไรมา มัน น่าเศร้าอ่ะแต่มันก็ดีครับแต่มันไม่ได้ชินกับกันผมเชื่อผมอยากจะร้องไห้ <laughs> ก็ นะมีแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องเราด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ